สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน อาจจะเกิดปัญหาอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างทำให้เกิดการสะดุดได้ ธุรกิจผลประกอบการที่ได้อาจไม่เป็นไปตามที่คาดคิด สินค้าอาจจะขายได้น้อยลง อาจเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน สิ่งที่จะต้องทำในช่วงนี้คือ ประคับประคองสถานการณ์ รักษาความสัมพันธ์ของคนรอบข้างให้ดี ประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยความรู้ความสามารถ และเมื่อผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ทุกอย่างจะคลี่คลาย ปัญหาต่างๆจะดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ให้มากๆ เพราะมีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ให้ระวังตกเป็นเหยื่อของการตลาด โดยเฉพาะการโฆษณาลดราคาลดแลกแจกแถมต่างๆ สถานการณ์ทางการเงินก็ค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดไม่คล่องตัวเท่าที่ควร แต่มันก็เป็นการติดขัดในช่วงสั้นๆเท่านั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ สถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักทีเดียวนะคะ คู่ไหนที่ยังปกติกันอยู่ ก็ต้องระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ สาเหตุอาจจะมาจากเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ที่ชอบขุดคุย หาเรื่องทะเลาะกันค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่แล้ว อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ นิสัยเดิมๆ อาจจะแก้ไขไม่ได้ทันทีนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าอดทนให้มากๆ ให้ความเมตตาและให้อภัยกันนะคะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่โสดต่อไปก่อนค่ะ อาจจะยังไม่เจอใครที่ถูกใจ หรือถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดสินใจนะคะ ให้คุยกันไปยาวๆก่อนค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องข้อมือ ข้อมือล็อก การพักผ่อนไม่เพียงพอ อีกอย่างนะคะ ระวังในเรื่องของสายตาการมองเห็นไม่ชัดเจนด้วยค่ะ โชคลาภ มีพอสมควรค่ะ อาจจะได้สิ่งของมีค่ามาแบบฟลุกๆ อาจจะมีการได้รับของเซอร์ไพรส์ หรือเป็นโชคลาภที่มาในรูปแบบของโอกาสดีๆ ช่องทางบางอย่างที่จะสามารถต่อยอดสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตคุณได้ ถ้าชอบเสี่ยงเลขเสี่ยงดวง ก็ลองหาเลขจากแฟนของคุณนะคะ ว่าเขาชอบเลขอะไร ก็ลองเล่นเลขนั้นค่ะ